สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กมีที่ดินทำเลดีๆทำเลศักยภาพทำเลอนาคตมานำเสนอค่ะ อยู่ใกล้กับสหการประมูลรังสิตคลอง 8 นะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่คลอง 8 นะคะ อยู่ใกล้กับตลาดคลอง 8 ค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 1.2 กิโลเมตรค่ะ แปลงหมายเลข 8 ค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่นะคะ ราคาตารางวาละ 9,000 บาทค่ะ ขายรวมทั้งสิ้น 3,600,000 บาทค่ะโฉนดเลขที่ 19233 นะคะ อยู่ที่ตำบลรังสิตเหนือ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง 32.45 เมตรนะคะ ลึกทั้งสองข้าง 48.95 เมตรค่ะ และ 48.66 เมตรนะคะ ด้านหลังค่ะ กว้าง 32.44 เมตรนะคะ แปลงนี้พื้นที่สีชมพูนะคะ เหมาะสำหรับซื้อเก็งกำไรซื้อเก็บไว้เพื่ออนาคตนะคะ ที่ดินมีแต่ราคาเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ สถานที่ใกล้เคียงค่ะ ใกล้กับสหการประมูลนะคะ ใกล้ตลาดคลอง 8 ใกล้เทสโก้โลตัสรังสิตคลอง 7 นะคะ ใกล้ปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ ใกล้ดูโฮมค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีศักยภาพมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดชมที่ดินโทรหาตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ